สวัสดีค่ะทุกคน Jubchy Channel นะคะ วันนี้เราจะมาถ่าย vlog หนึ่งวันว่าชีวิตวันนี้วันอาทิตย์เราทำอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราจะไปโบสถ์กันก่อนแล้วก็วันนี้เราจะไปไหนกันบ้างเดี๋ยวเรา รอดูกันเลยฮะ ไปจ้าเดี๋ยวเราเดินทางไปที่โบสถ์กัน
ร้อน
ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่โบสถ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอตัว ขึ้นโบสถ์กันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากับข้าวโบสถ์วันนี้มีอะไรให้เรากินบ้างนะคะ
อร่อยนะ
และเราก็ลงมาจากโบสถ์กันแล้วนะคะทุกคน และนี่ก็คืออาหารที่โบสถ์ที่เราจะมารีวิวกินกันวันนี้นะคะ แล้วก็จะมีแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็แกงเขียวหวานเหมือนกัน แต่ว่ามีขนมจีน ก็อันนี้ก็จะเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากับข้าวโบสถ์จะอร่อยขนาดไหน นี่ อร่อยแล้วก็เผ็ด โอ้เผ็ดอยู่
ได้ไหมเนี่ย
แกงเขียวหวานเผ็ดจริง ข้าวไข่เจียวจ้า ไข่เจียวทั่วไปค่ะ เดี๋ยวเราขอตัว ไปกินกันให้อิ่มก่อนนะทุกคน ก็มาเจอกันอีกทีตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเรา เย็นนี้เราจะไป เดินตลาดนินจากัน ก็ดูว่าเราจะได้ซื้ออะไรกลับมาบ้าง เราไปกินก่อนนะบาย สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ตอนนี้เราก็ อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นเวลา 6:30 นะ เดี๋ยวเราจะ ไปตลาดนินจากันนะคะทุกคน เราจะไปดูว่าที่ตลาดนินจาเนี่ยเราจะได้ซื้ออะไรกันบ้างนะคะ แล้วก็มีอะไรให้เรากินกันบ้างนะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ตลาดนินจาอมตะเลยค่ะ Let's go โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงตลาดนินจาการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ถึงแล้ว
อันดับแรกเลยเราจะไป
หิวข้าว กินข้าวกินปลา
ใช่ไปหาข้าวกินก่อนคือมีร้านประจำคือร้านกะเพราถาด
ไป
เราจะไปกินกะเพราถาดกันค่ะ
ไปกัน
เรามาจอดรถข้างหลัง มันก็เลยจะต้องเดินไกลนิดนึงกว่าจะถึง
ถ้าไม่เกรงใจจะเดินตรงนี้ก่อนแล้วนะ
ไม่ได้เราต้องไปกินข้าวก่อนทุกคน มีผู้ชายจับมือ
君の虜にな。
มีผู้ชายแอบจับมือเรา ของเยอะมาก ตุ๊กตา โหเนี่ยเดี๋ยวรอหลานออกมาจากโรงพยาบาลนะ ใช่ จะซื้อเกิบ ให้หลาน คนแบบเป็นมดเลยโอ้ชินจังน่ารัก เรามาถือกะเพราถาดแล้วทุกคน เราจะได้กินข้าวแล้ว อุโมงค์เนี้ยสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูป เราจะมากินกะเพรา หน่อไม้ผัดกะเพราหน่อไม้ร้านเนี้ยอร่อยมาก ถึงแล้ว
เลือกเมนูแล้วจดให้ลุงหน่อยนะครับ
ค่ะ เมนูของเราค่ะ มาแล้วครับทุกคน มาแล้วกะเพราเรามาแล้ว นี่ อันนี้เป็นกะเพราหมูกรอบหน่อไม้นะคะ แล้วก็นี่ไข่ดาว นี่มีไข่ดาวให้ด้วย นี่ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวหมูกรอบหมูสับไข่ดาวแถม ฟรี
เดี๋ยวเราจะลองกินให้ดูว่ามันอร่อยขนาดไหนนะคะ เสียงอาจจะเบานิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้เอาไมค์มา เสียงรอบข้างมันดังมาก
เป็นไงอ่ะ
ร้อนๆเลยฮะทุกคน อร่อยมาก เราให้พี่แซมชิมดูบ้าง เต็มปากเต็มคำ ข้าวตาม โอ้โห เลิศเกิน น่ากินมากทุกคน
อร่อย
เราขออนุญาตนั่งกินแป๊บหนึ่งนะ กินเสร็จเรียบร้อย จ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว และดู ผลประกอบการของเรา วันนี้กินไม่หมดนะคะ เป็น เศษกระเทียมพริกใดๆ เป็นไง อิ่มไหม
อิ่ม
พูดดังๆ อร่อยมาก แล้วก็ แน่นมากนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราดูว่าเราจะ ไปซื้อของอะไรต่อนะ ตอนเนี้ย เรารอจ่ายเงินแป๊บหนึ่งถ้าเข้าใจว่าที่มันช้า เพราะว่าคนมันเยอะไง ร้านขายดีจัด เอาล่ะทุกคนก็เวลามาตลาดนะ สิ่งที่ผู้หญิงต้องเจอคือเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยว
อีกแล้ว
เขายังไม่มีชุดเลย เราจะไปงาน Leo Fest กัน เราต้องหาชุดกันก่อน กระโปรง
ไม่เอากระโปรงไม่ให้ใส่
ทำไมอ่ะ
ไม่มัก
น่ารักนะ
เอาไม่มักกระโปรง พร้อมชุดเนี้ย
ไม่ก็แค่กางเกงไง
ต้องขายพร้อมเสื้อไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้องขายพร้อมกัน
เราไม่รู้ว่ามันไซส์อะไรอ่ะ มันไม่มี
ถามดิ
มันน่าจะเป็น free size มันเป็น smock อ่ะ มันมี
สม็อกคืออะไรไม่รู้จัก
smock ข้างหลังไงแบบยืดๆอ่ะ
ไม่รู้จักรู้จักแต่กางเกงยีนรีวาย ที่สวยเนี่ย
นี่
สวยเลยอะ
ฮะ
สวยตัวอะไร
อันเนี้ยเหรอ
เออ
สีนี้นะ
เออถามก่อนตัวอะไร
อันนี้ตัวเท่าไหร่
ไม่ทำหน้าอย่างเงี้ย เพราะว่า
เราไม่มีตังค่ะทุกคน เราต้องใช้ตังค์ที่แซมซื้อ ร้านที่เราบอกเมื่อกี้
อันเนี้ยมันวอล์กของเธอแล้วไม่ใช่ของเขาละ
นี่ค่ะ ทุกคนว่ามันจะเข้าไหม โอ้ มันเข้ากับกางเกงปะ
ไม่ ไหนไหน มันก็ได้นะ ก็ได้อยู่นะ
จริงเหรอ
จริงเขาว่าได้อะ
เฮ้ย มันมีฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น เพื่อนๆคะ เราเจอร้านอีกร้านหนึ่งแล้ว แต่ว่า พี่แซมจะให้ใส่ไหม มันแซ่บมากเลยนะทุกคน อุ้ยแบบนี้น่ารักจัง
อืมเอาแบบนี้ก็ได้ไปกางเกงยีนด้วย
แบบผูกอะ
เข้ากางเกงยีนดิ นี่
น่ารักไหม
กระโปรงอะไรไปอยู่ซะสูงเลย
ฮะ
กระโปรงอยู่สูงไหมมั้ง
ไม่ใช่ มันเป็นเสื้อ มันเป็นแบบผูกหลัง
เออ ไปไปเอาเลย
เราจะใส่ได้ไหมอ่ะ
ได้
ทุกคนเราว่ามันก็ไม่พ้นเสื้อที่เราดูไว้ในแอป ใส่กระโปรงไหม
ไม่เอา โอ้เห็นไหมเฮ้ยเป็นเกงปะเนี่ย
ใช่เป็นกางเกง
เอา ได้นะตัวนี้
ไม่เอา
ก็ไม่ให้ใส่อยู่แล้ว
มันไม่โป๊ค่ะเราใส่โป๊โป๊
ชอบจริงโชว์นะ
ไปจ้าสรุป ชุดนั้นแหละมาที่นี่กะว่าจะมาซื้อก็ไม่ได้เพราะว่า มันไม่มีแบบที่เราต้องการ
ไหนต่อ
เดินดูอีกสักร้านสองร้าน
ไอเด็กขี้โกหก
อ้วนซื้ออะไรไหมอ่ะ
เสื้อหมูเด้งนี่ ไปซื้อหมูเด้งไหม
ไม่เอาอ่ะไม่ชอบ
มาหมูเด้งหมูเด้งเนี่ยหมูเด้งเลยอยู่ข้างหน้าหมูเด้งเลย
และแล้วเราก็ ไม่ได้เสื้อผ้า
ลองเปลี่ยนแนวจากเสื้อยืดไหมเป็นสไตล์น่ารักน่ารักไหมเนี่ยเสื้อกระเบกระเบ
ไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อ่ะทุกคนเราโตเป็นสาวแล้ว แต่เรารอหลานโตนะคะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาใส่ได้นะชุดเนี้ย
เราจะมาซื้อเสื้อผ้าให้หลานใส่
ชุดนี้เขาใส่ได้ ใส่ได้
ตลก
แขนอะ
แล้วทำไมเขาไม่เขียนราคา
เออเขาใช้ติดทำ
ทำไมเขาไม่เขียนราคาเลยอะ
หลอดอะไรเงี้ย ไม่เอามันมีขาดเดี๋ยวเขาอดใจไม่ไหวไปเย็บ
อุ๊ย จะไปเย็บเพื่อ
เอาก็มันขาด
ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยวะ
ใช่ไปดูของกินดีกว่า
มันไม่มีชุดเลยอะ
สบายใจหน่อย
แต่ว่าเราไม่ได้ไปดูร้านตรงนู้นเลยนะ
มาปิด
ร้าน89 บาทอะ
ปิด
ไม่ปิด
ปิด
ไม่ปิด
เถียงอย่างเงี้ยอ่ะไม่เชื่อก็เดินไปดูเอา
เหมือนเดินมาเห็นนิดนึง ชุดนอนเหมือนชุดนอนแม่เธอเลยอะ
ไม่เหมือน
ลายแม่เธอไง
อยากใส่ชุดนอนบ้างวะ
นู่นน่ะร้านนู้นอยู่ตรงนู้น นี่ก่อนเร็ว เราต้องตามหา ชุดเราให้ได้ในวันนี้ฮะทุกคน
บอกแล้วว่าปิด
เราจะเจอชุดไหมปิดอะไรนู่นน่ะ ขี้โกหกมาก ไม่มีเสื้อผ้าที่เป็นเซตให้เลยอ่ะเพราะว่าจัดเซตเองไม่เป็นอ่ะนี่ไงร้านเนี้ยที่บอกอ่ะ
ให้ตัวเดียวนะจ๊ะ
ดูเรื่องมันต้องมีหลายตัวเลือกไง ตัวนี้แหละ ไปจ่ายตังค์กันฮะ อ่ะคนจ่ายตังค์
ไม่มีให้จ่ายหรอ
จ่ายให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ชุดแต่ละชุดน่ารักมากอ่ะ มีร้านกางเกงยีนข้างหน้าเดี๋ยวเราไปดูกางเกงยีนกันก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยว เราไปเจอกันที่บ้านนะว่าเราได้อะไรมาบ้างในวันนี้นะคะเพราะว่าลืมเอาแบตกล้องมาฮะ แล้วแบตก็แดงแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราเดินช็อปกันอีกแป๊บนึงแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะทุกคนไป ทุกคนแล้วเราก็มาจบที่ร้านหมึกย่างฮะ ได้อะไรมาบ้างวันเนี้ย ของเธอได้แค่นั้นเหรอ
เออ ก็เธอให้ซื้อแค่เนี้ย
ก็เธอกินเยอะอ่ะเขาถามจะเอาอะไรเธอก็ไม่เอาอ่ะ ดูดิ3 ถุง 100อ่ะทุกคนทาสการตลาดของจริงอ่ะ3 ถุง 100อ่ะ
ถุง35ครับ100ก็สองถุงกลัวขาดทุน
นี่นะคะ
ไม่ใช่เวลามันไปอยู่ในเนี่ยมันไม่ได้
นี่ของข้า
เออ
34 บาท
ใช่ค่ะ เสื้อตัวนี้34 บาทค่ะ
ก็ถูกไปมั้ง โคตรมั่วเลย
วันนี้เราใช้เงินหมดไป
4,520
เกินไหนของ
เธอไงสั่งอย่างเดียวอะ
สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เราสวัสดีอีกแล้วนะคะ สวัสดีทำไมก็ไม่รู้ คือตอนนี้เรากลับมาจากซื้อของกันเสร็จแล้ว แล้วเราจะมาดูกันว่าเราได้อะไรกันมาบ้างนะคะ
ได้นี่ ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น3 ถุง 100ค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน แนะนำมาเลยนะคะ ที่ตลาดนินจาค่ะ แล้วก็ ระวังรถชนนะคะตากล้อง
แล้วไงต่อ
ใกล้ไปค่ะแสบตาแป๊บนึงนะคะ รอรถถอยแป๊บนึงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตากล้องโดนรถชนนะคะ
เนี่ยสรุปได้เลย นี่ไง
นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้เสื้อมา1 ตัวนะคะ
นี่พยายามเนาะ
เสื้อสำหรับที่เราจะใส่ไปงาน Leo Fest ที่พัทยากันวันที่ 9 นี้ แล้วก็คลิปนี้จะได้ลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราก็รอดูด้วยว่าเราจะไปถ่ายคลิปที่ Leo Fest ด้วยว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะทุกคน และสิ่งสุดท้ายของเราได้ก็คือหมึกย่างค่ะ หิวเฉยๆค่ะ คือจุดประสงค์วันนี้กะว่าจะมาซื้อเสื้อซื้อกางเกงซื้อแบบชุดที่จะไป Leo Fest นะ แต่ว่ามันก็ได้มาแค่เสื้อ1ตัว แล้วก็ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ป๊อปคอร์นค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะทุกคน กดกระดิ่งด้วยปิ๊งปิ๊งบ๊ายบาย